หลักๆมันก็เป็นหญ้าแหละครับนี่ หญ้าที่ให้งัวกิน ตักออก สิไงเดี๋ยวเนาะไปทางนั้นเนาะ คันต่างกับไทยก็สิต่างเรื่องระบบขนส่งนี่แหละครับ ระบบขนส่งระบบ จัดการแต่ละตั้งแต่จุดต้นกำเนิดเลยครับมันก็บ่ค่อยนี่ปานใดมันคันความต่างนะ ความต่างที่บ้านเฮา เฮ็ดก้อนใหญ่จังซี่บ่ได้ก็ย้อนว่าหนึ่งเรื่องแรงงานครับ เรื่องระบบเครื่องจักรอุปกรณ์ ย่างจากบ้านพักครับ พอดีเห็นอะไร รถ แก่ฟาง แก่ฟางหรือแก่เฟี้ยงครับบ้านเฮานี่แหละเฟี้ยง นะครับสิเป็นจังไดเบิ่งครับ เฟี้ยงก้อนนะครับ เฮ็ด สำหรับอาหารงัวครับ ทั้งอาหารงัวแดงครับพันธุ์ซิเมนทอนบ่ครับชื่อมันแดงๆแล้วก็พวกไอ้ หญ้าพวกนี้ครับคุณนะครับ กองหมู่บ้านนี่ครับจักรถไว้มานับให้พี่น้องเลยเบิ่ง นี่ครับเริ่มแล้ว เริ่มมาลงจากรถครับ สั้นเด้อครับใช้ไม้เซลฟี่บ่ได้ใช้ไม้กันสั่น นี่ครับยกทีละ3ก้อน พ่วงหนึงได้เท่าไหร่ครับถ้าเบิ่ง ไปเลย3 1แล้วครับ1ข้าง1ตักแล้ว ทางบ้านเท่ากับสีหญ้ากับเฟี้ยงนะครับเฟี้ยงนั่นละ <laughs> จะว่างใด นี่ครับ ตักที่2ครับ คันคนยกคือสิบ่ขึ้นครับ10คน 10คนน่าจะขึ้นอยู่ครับ10คน2ตักเนี่ยแม่นหมดเด้อครับเนี่ยเตรียมพร้อมไว้ ล้านนี่ครับล้านกว้างๆนี่แม่นหมดสิใส่เฟี้ยงหมดครับนี่ล้านนี่ ตักที่2ครับ ตักที่3เฮ้ยแจ้งแน่บ่ครับนี่มืดถึงมืดแน่ครับแดดแห้งมานี่ครับ3ครับ3 4 12 12ก้อนแล้วครับนะตักไป เสียบจึ๊บเสียบจึ๊บไปเลย สี่ครับ ยกมือใส่ เป็นกันเองดีนะครับประเทศนี้เห็นกันกันยกมือใส่กันปั๊บโหลด <laughs> สี่แล้วเนาะมากินนะครับ ห้า วันบักใหญ่เลยครับ อยู่นี่เป็นศูนย์กลางการส่งหัวอาหารครับส่งหญ้าส่งอาหารงัวออกไปตาม 3-4 หมู่บ้านครับ นี่ตักที่6ครับ จะเป็นเขาแล้วครับเพียงเขาบาเล่แล้วครับ มาใกล้ๆครับ นี่ ครับ ตักที่7ครับ ขันบ่ผิดเลยขันนับบ่ผิด <laughs> ยันนับหลง โอ้ ขั้นหนึ่ง8ตั้งครับ ตัวแม่มัน8ตั้ง เนี่ยตัว9 10 11 12 13 14 15มาครับพ่วงหนึ่ง15ครับ โอ้ มานะครับหนู อ๋อเหมือดเลยครับแบตเหมือดตาย เลี้ยวบ่เนาะ คันนั้นตัดไปกันแสดงว่ายุติการได้ตอดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ แบตเหมือดครับแต่เห็นล่างๆอยู่ครับ15ตั้งครับทั้งหมด ในจอบ่เห็นนะครับแต่เห็น แบบ ล่างๆว่ารถมีรถแล่นบ่รู้ถ่ายทันรถบ่นี่ นี่แหละครับ วิธีเห็น พวกหญ้าพวกหัวอาหารอยู่ ทางอิสราเอลครับใส่ฟางจังซี่แหละครับ พ่วงละ15ตั้งครับ15ตั้ง 15ตั้งไปแล้วตั้งละ3ครับ42บ่30เป็น30 30เป็น33 32เป็น36 36 37 38 39 40 41 42 43 4 45บ่ครับ45ก่อน นี่นะครับเดี๋ยวมาอีกครับเดินนี่แม่นหมดแล้วครับเดินใหญ่ๆนี่ มาขั้นที่2แล้วครับจอบอยู่ <laughs> นึกว่าสิบ่มา หลักๆมันก็เป็นหญ้าแหล้วครับนี่ หญ้าที่ให้งัวกิน ตักออก สิไงเดี๋ยวเนาะไปทางนั้นเนาะ คันต่างกับไทยก็สิต่างเรื่องระบบขนส่งนี่แหละครับ ระบบขนส่งระบบ จัดการแต่ละตั้งแต่จุดต้นกำเนิดเลยครับมันก็บ่ค่อยนี่ปานใดมันคันความต่างนะ ความต่างที่บ้านเฮา เฮ็ดก้อนใหญ่จังซี่บ่ได้ก็ย้อนว่าหนึ่งเรื่องแรงงานครับ เรื่องระบบเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะบ่ทันสมัยคือเขานะครับ แล้วก็เรื่องบริหารจัดการในการใช้ นี่หมายถึงว่า เวลาให้เอาไปใช้ประโยชน์ไปครับไปให้งัวหรือไปเฮ็ดอิหยังต่างๆเกษตรกรก็เป็นเกษตรกรรายย่อยที่บ่สามารถถ้าเฮ็ดก้อนใหญ่จังซี่ ผู้ที่ใช้ก็แม่นไทบ้านธรรมดาปกติครับที่มีเฟี้ยงมีหยังหน่อยๆที่มีงัวหน่อยๆจังซี่นะที่บ่เป็นธุรกิจประเภทขนาดใหญ่ นี่เขาเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ครับตั้งแต่หนึ่งกระบวนการผลิตนะครับตั้งแต่ผู้ปลูกลงไปครับ ตั้งแต่คนที่ปลูกเลย คนปลูกกะ มีหน่วยงานใหญ่ๆรองรับให้ปลูก แล้วก็พวกระบบขนส่งครับระบบเก็บและระบบพวก เกี่ยวพวกกู้มาส่งฟาร์มต่างๆนี่ครับระบบขนส่งยังพร้อมกับพร้อม แล้วก็ฟาร์มที่จัดการก็มีเครื่องไม้เครื่องมือในการจัดการที่พร้อมนะครับมันก็เลย ได้ นะครับ นี่แหละความต่างล่างๆครับ ปัจจัยหลักๆก็คือเรื่องทุนครับ ถ้าผู้ใดสิมาบริหารจัดการให้ได้จังซี่ครับ ถ้าบริหารจัดการได้แต่เกษตรกรมีทุนรัฐบาลซอย มี สถานที่รองรับสินค้าจังซี่มันก็จัดการได้ครับ แต่นี่ในเมื่อเกษตรกร ผู้ปลูกก็ปลูกใส่เฉพาะ ในฟาร์มเจ้าของ ผู้ใส่ สิปลูกขาย ก็บ่ได้ครับ เครื่องไม้เครื่องมือต้องครบระบบจัดการระบบน้ำระบบหยังต้องครบครับนี่เขาเฮ็ดได้ครับเขารองรับเป็นทอดๆครับอยู่นี่มันเลยได้ เกษตรกรผู้ปลูกครับ พวกมีระบบขนส่งให้เรียบร้อย ฟาร์มกับพร้อมที่จะเอาครับนี่จังซี่มากองไว้หลายๆจังซี่ครับก็ย้อนว่าหนึ่งผลผลิตเก็บเกี่ยวออกมาแล้ว เกษตรกรก็ต้องเริ่มปลูกใหม่ครับผู้ปลูกกันเลย ก็ต้องเริ่มปลูกอีกรอบนึง นะครับคันบ้านเขาจัดการได้จังซี่โอเคครับเกษตรกร happy เนี่ยแป๊บเดียวตักออกตักออกผู้ตักไปใส่ก็ไปใส่ครับ อันนี้เป็นหญ้าครับบ่เป็นเฟี้ยงเฟี้ยงก็จะเป็นเฟี้ยงที่แห้งอีกรอบนึงครับ หญ้านี่สามารถให้งัวกินได้คันเป็นเฟี้ยงปกตินึงก็กินได้แต่ว่าหลักๆที่ใส่ประโยชน์เฟี้ยงนะครับที่ใส่ประโยชน์คือหนึ่งเอาไปปูคอก หรือไปเอาไปผสมที่เป็น งัวที่ว่าเป็นงัวใหญ่ครับ ช่วงนี้งัวหญ้าจังซี่หญ้าคุณภาพก็จะไปให้งัวที่ จัง งัวนมจังซี่ก็ต้องงัวที่สำหรับที่งัวที่เลียดนะครับ พวกน้อยๆพวกน้อยๆจังซี่ก็กินพวกผสมไปจักหน่อยครับเห็นบ่ครับ เดี๋ยวสิพาย่างให้เบิ่งครับ นี่มันจะเป็นหญ้าที่เป็นเฟี้ยงที่แห้งระดับหนึ่งมาอีกหญ้าที่หมักมาระดับหนึ่งมาอีก ครับเสียบชึบชึบยกขึ้นเลย ความต่างหลักๆครับใส่ประโยชน์แหละครับเรื่องเอาไปใส่ประโยชน์ ผู้เกษตรกรทั้งบ้านเฮาเฮ็ดก้อนน้อยๆก็พอได้ใช้ง่ายยกง่ายครับเครื่องไม้เครื่องมือก็บ่ต้องมีรถมีลาคันใหญ่ครับ ยกผู้เดียวก็ได้แบกขึ้นบ่ารถก็ได้เอาไปให้งัวกินนะครับ ซึ่งมันเฮาบ่ได้เป็นระบบจัดการที่ เป็นมาตรฐานที่เขาครับบ่ได้ฟาร์มใหญ่บ่ได้เป็น เอาเฮ็ดแบบ ในครัวเรือนแหละครับคันบอกง่ายๆ นี่ครับแป๊บเดียวเขาก็ตักออกหมดรถแท่นเลยแล้วมาฮอดก็ พ่วงนึงนะครับหมดแล้ว ชาลูม เสร็จแล้วครับนี่มาใหม่ไปเอาใหม่ แต่ก็บ่รู้ไปเอาอยู่ไสแต่ว่า คันเป็นไปได้นี่ อยากไปเบิ่งหม่องที่มันมาอยู่แหละครับ แต่ว่าพี่น้องอิสราเอลเห็นใน YouTube กับหลายเจ้าครับที่หม่องผลิตกระบวนการตั้งต้นผลิตเพิ่นก็ถ่ายให้ลงกลุ่มลงหยังพอได้มี YouTube ให้เบิ่งอยู่ครับแต่ว่า เจ้าของเป็นปลายทางก็สิเป็นคือเพิ่นนั่นแหละครับ เจ้าของบ่สามารถไปเห็นหม่องผลิตได้ เพิ่นก็เห็นถ้าเฮาถ่ายจังซี่ก็ ปลายทางที่เอาหม่องมาลงจังซี่แหละ <laughs> แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับว่าอีก4คันสิมาครับ กำลังนำกดมาซั่น สำหรับมื้อนี้แหละครับ งัวที่เป็นงัวน้อยที่มันกินนะครับ ฝั่งนั้นบ้านคนพักบ้านพักคนไทยนะครับ สั้นเนี่ยครับไม้โอ้บ่ได้ไม้ใส่ไม้อันนั้น นี่ครับ พวกนี้จะเป็นหญ้าสดต่างหากหญ้าสดที่บ่แม่นแบบอัดก้อนจังซี่หญ้าสดที่มาหมักให้มันแห้งครับ นี่ครับ แต่มีพวกหนึ่งที่ผสมเฟี้ยงต่างหากครับเฟี้ยงไว้ หลักๆงัวน้อยจะปูครับปูข้างในนะครับปูแต่ช่วงนี้มันใหญ่แล้วที่น้อยน้อยกว่านี้น้อยลงกว่านี้ครับจะปูน้ำคอกน้ำหยังนะให้มัน ที่มันออกใหม่นะครับ1 ถึง 4 5 เดือนนะครับพวกนั้นจะใส่เฟี้ยงซุ่มนั้นครับ ปูคอกปูหยังให้มันนอน จบแล้วครับคลิป นี่ครับ เทเต็มหมดแล้วครับ ร้านนี่ คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ